บางคนไม่เคยมีวัยเด็กที่ได้เป็นเด็กเลย โตมากับความกลัว ความเงียบ และคำพูดที่เหมือนมีดกรีดหัวใจทุกวัน ถ้าคุณเคยรู้สึกว่าทำไมต้องเกิดในครอบครัวที่เต็มไปด้วยคำวิพากษ์วิจารณ์ ความคาดหวัง หรือความรุนแรง บางคนโดนทอดทิ้ง มันอาจไม่ใช่ความผิดของคุณเลย แต่มันคือพันธกิจลึกระดับจิตวิญญาณที่คุณเลือกมา ซึ่งตอนนี้ในกายเนื้อคุณอาจบอกว่าคุณไม่ได้อยากจะเลือกมันสักหน่อย แต่จินนี่อยากให้ทุกคนฟังคลิปนี้จนจบค่ะ แล้วมันจะปลดล็อกคุณ แล้วชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกเลย และที่สำคัญ สิ่งนี้สำคัญต่อสิ่งที่คุณดึงดูดเข้ามาด้วยค่ะ ว่ามันจะดีหรือไม่ดี ทำไมผู้ถูกเลือกถึงต้องมาอยู่ในครอบครัวที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด เพราะสนามพลังงานของครอบครัวคือสนามฝึกจิตวิญญาณที่ทรงพลังที่สุด ลองนึกถึงโลกใบนี้เหมือนเป็นห้องเรียนขนาดยักษ์ที่แต่ละคนถูกจัดคลื่นชีวิตให้ไปอยู่ในห้องเรียนเฉพาะของตัวเอง ซึ่งบ้านของเราครอบครัวของเราคือบทเรียนแรกที่ลึกที่สุด และถ้าคุณเป็นผู้ถูกเลือก คุณอาจจะได้เรียนห้องเรียนที่เต็มไปด้วยความกลัว เสียงตะคอก ความไม่เข้าใจ ห้องเรียนที่ทั้งหนาว เย็น เจ็บช้ำ และเปลี่ยวสุดหัวใจ เพราะจิตวิญญาณของคุณไม่ได้สั่นสะเทือนไปในทางเดียวกับครอบครัวที่คุณเกิดมา คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อกลมกลืนหรือทำตัวให้เข้ากับสนามพลังงานเดิมนั้น แต่คุณถูกส่งมาเพื่อเปลี่ยนคลื่นนั้นใหม่ เพื่อสร้างพลังงานแบบใหม่ที่ทั้งเบากว่า ละเอียดกว่า และมีความรักมากกว่า เพราะถ้าทุกคนในบ้านสั่นสะเทือนอยู่ที่คลื่นเดียวกันหมด โลกนี้จะไม่มีใครลุกขึ้นมาเปลี่ยนอะไรได้เลยค่ะ ทำไมผู้ถูกเลือกถึงดูไม่เหมือนใครในบ้านเลย เพราะเขามักเป็นคนที่รับรู้อารมณ์ของคนอื่นได้แรงกว่าปกติ เขาไม่ใช่คนคิดมาก แต่เป็นคนที่รู้สึกได้ลึกจนบางครั้งเจ็บแทนคนอื่นได้ เขาจะทนไม่ได้กับคำพูดที่เย็นชาหรือบรรยากาศที่อึดอัด ในขณะที่คนอื่นอาจจะมองว่าก็เรื่องแค่นั้นเอง แต่พวกเขากลับรู้สึกว่าคำพูดเหล่านั้นมันกระแทกเข้ามาในใจ และเขาก็ไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมคนในบ้านถึงพูดคำที่เจ็บแสบขนาดนั้นได้ แล้วทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เขาจึงกลายเป็นคนที่รู้สึกโดดเดี่ยว แม้จะอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน แม้จะนั่งอยู่ตรงโต๊ะอาหารที่เต็มไปด้วยเสียงพูดคุย แต่ลึกๆในใจ เขากลับรู้ว่าเขาไม่ได้หิวอาหาร เขาหิวการมองเห็น เขาหิวความเข้าใจที่ไม่มีเงื่อนไข และความหิวนั้นเองกลายเป็นแรงขับที่ลึกที่สุดของจิตวิญญาณที่ผลักดันให้เขาลุกขึ้นมาสร้างโลกใหม่ โลกที่อบอุ่นกว่าบ้านที่เขาเคยรู้จัก ในมุมมองของฟิสิกส์ควอนตัม บ้านคือสนามพลังที่ฝังพลังงานไว้ตลอดเวลา นักวิทยาศาสตร์ด้านควอนตัมอย่างดร.บรูซ ลิปตัน และลิน แมคแทกการ์ดอธิบายตรงกันว่า ทุกคำพูด ทุกความคิด ทุกอารมณ์ในบ้าน ไม่ได้แค่เกิดขึ้นแล้วหายไป แต่มันจะฝังเป็นร่องรอยพลังงานในสนามพลังงานของบ้านนั้นเสมอ และเมื่อพลังงานแบบเดิมๆเหล่านี้ถูกวนซ้ำแล้วซ้ำอีกเป็นเวลาหลายสิบปี มันจะรวมตัวกันเป็นแพทเทิร์นของสนามพลังงาน ที่มีแรงเฉื่อยสูงมาก เหมือนแรงโน้มถ่วงทางอารมณ์ ที่ดึงให้คนในบ้านคิดแบบเดิม พูดแบบเดิม และเจ็บซ้ำแบบเดิมไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้ตัว นี่แหละค่ะ คือเหตุผลที่ผู้ถูกเลือกถูกส่งมาเกิดที่นี่ ไม่ใช่เพื่อกลืนไปกับสนามพลังงานเดิม แต่มาเพื่อเรียนรู้ความเจ็บนั้นอย่างมีสติ แล้วสร้างสนามใหม่ที่ละเอียดกว่า ที่สั่นสะเทือนด้วยความรัก ความเข้าใจ และพลังการเยียวยา เพราะการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่เคยเริ่มจากเสียงที่ดัง แต่มักเริ่มจากคลื่นที่เบาและนิ่งกว่า การอยู่ในครอบครัวที่เจ็บปวดไม่ได้แปลว่าคุณผิด สิ่งที่เจ็บปวดที่สุดในใจของผู้ถูกเลือก ไม่ใช่แค่การที่พ่อแม่ไม่เคยรัก แต่มันคือความรู้สึกลึกๆที่เคยคิดว่า หรือจริงๆแล้วเราเป็นคนผิดที่เกิดมาในครอบครัวนี้ แต่วันนี้จินนี่อยากให้คุณฟังดีๆนะคะ คุณไม่ผิดเลย คุณไม่ต้องพยายามเป็นคนเก่งกว่านี้ ไม่ต้องเข้มแข็งกว่านี้ และไม่ต้องแบกรับความเจ็บปวดของทุกคนในครอบครัวไว้คนเดียว คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อแบกรับความพังของครอบครัวนี้ คุณเกิดมาเพื่อเยียวยาพลังงานในตัวเอง และพลังงานใหม่นั้นจะค่อยๆแผ่ไปเปลี่ยนสนามพลังงานรอบตัวคุณในเวลาที่เหมาะสม การเปลี่ยนโลกไม่ได้เริ่มจากการเปลี่ยนใคร แต่มันเริ่มจากหัวใจดวงเดียวที่กล้ารักตัวเองอย่างแท้จริง ไม่มีใครเปลี่ยนโลกได้ ถ้ายังไม่กล้ากลับมาสัมผัสสนามพลังงานในครอบครัวที่ตัวเองเติบโตมา และการเปลี่ยนนั้นไม่ได้เริ่มจากการเปลี่ยนใคร แต่มันเริ่มจากการยอมเป็นพลังใหม่ที่อ่อนโยนกว่าที่เคยมี พลังที่ไม่ตัดสิน ไม่โทษใคร แต่แค่อยู่ตรงนั้นด้วยความเข้าใจ แล้วทุกอย่างจะค่อยๆเปลี่ยนเอง ลองหลับตาช้าๆ แล้วจินตนาการถึงเด็กคนหนึ่ง เด็กที่ต้องเก็บทุกอย่างไว้เงียบๆคนเดียวเสมอ เขาเคยร้องไห้ แต่โดนบอกว่าหยุดร้องได้แล้ว เขาเคยเสียใจ แต่กลับถูกมองว่าคิดมากเกินไป เขาเคยกลัว แต่ไม่มีใครแม้แต่จะถามว่าลูกโอเคไหม เด็กคนนั้นคือคุณที่ต้องโตไวกว่าอายุจริง ต้องเข้มแข็งทั้งๆที่ข้างในกำลังสั่นเทา ต้องยิ้มทั้งที่ใจไม่ไหว ทั้งที่ลึกที่สุดในใจแค่หวังว่าจะมีใครสักคนเดินเข้ามา แล้วกอดเขาแน่นๆ พูดเบาๆว่า เธอไม่ผิดเลยที่ร้องไห้ เธอไม่ได้อ่อนแอ เธอแค่รู้สึกได้มากกว่าคนอื่น เธอไม่ต้องเก่งตลอดเวลา อยู่ตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวฉันกอดเธอเองนะ ในมุมของสมอง เด็กที่ต้องกลืนความรู้สึก คือเด็กที่สมองเรียนรู้ว่าห้ามพูดถึงความเจ็บปวด จากงานวิจัยของดร.บรูซ เพอร์รี ผู้เชี่ยวชาญด้านพัฒนาการสมองเด็กพบว่า เด็กที่เติบโตในสภาพแวดล้อมที่ไม่มีพื้นที่ปลอดภัยทางอารมณ์ สมองของเขาจะค่อยๆสร้างการเชื่อมโยงใหม่ เพื่อปิดการรับรู้ทางอารมณ์บางส่วนเพื่อความอยู่รอด สมองส่วน Limbic System ซึ่งเป็นศูนย์กลางของอารมณ์ จะถูกกดทับและทำงานได้น้อยลง เพราะระบบประสาทเข้าใจว่าการรู้สึกมากไปอันตรายเกินไป และนั่นทำให้เด็กคนนั้นเริ่มเรียนรู้โดยไม่รู้ตัวว่าความรู้สึกของฉันไม่สำคัญ เขาจะเริ่มชินกับการไม่พูด ไม่ร้อง และไม่แสดงออก แม้จะโตขึ้น เด็กคนนั้นก็ยังอยู่ในตัวเรา ในฐานะ Inner Child เด็กน้อยในตัวเราที่รอคอยอยู่เงียบๆว่าสักวันหนึ่งจะมีใครฟังเขาอย่างแท้จริง พลังงานของเด็กในตัวเราที่ยังเจ็บจะสะท้อนออกมาในทุกความสัมพันธ์ ในมุมของพลังงาน คนที่เติบโตมากับการเก็บความรู้สึกไว้คนเดียว มักจะมีสนามพลังงานที่เปล่งคลื่นบางอย่างออกมาเงียบๆ แม้เจ้าตัวจะไม่ได้พูด แต่พลังงานกำลังเล่าเรื่องแทน เช่น คลื่นของการรอให้ใครสักคนเข้าใจ แม้ไม่เคยพูดตรงๆ แต่หัวใจลึกๆ เหมือนกำลังร้องขอความเข้าใจอยู่เสมอ คลื่นของความกลัวว่าจะถูกรักแล้วถูกทิ้ง ความรักจึงกลายเป็นสิ่งที่น่ากลัว เพราะมันเคยมาพร้อมกับความเจ็บปวด คลื่นของความพยายามพิสูจน์ตัวเองว่าดีพอ ทั้งที่เหนื่อยมาก แต่ก็ยังฝืน เพราะรู้สึกว่าต้องทำให้ได้เพื่อให้ใครบางคนรัก บางคนไม่เข้าใจว่าทำไมความสัมพันธ์ถึงรู้สึกเหนื่อยโดยไม่มีเหตุผล บางคนสงสัยว่าทำไมกลัวความรักทั้งๆที่อยากจะมีมันมาก แต่ความจริงแล้วทั้งหมดนั้นไม่ใช่ความผิดของคุณเลยค่ะ มันคือพลังงานของเด็กคนนั้นในวันนั้นที่ยังรอให้คุณโอบกอดเขา อย่างที่ไม่เคยมีใครทำให้มาก่อนเลย เด็กน้อยในตัวคุณกำลังรอให้คุณมองเห็นเขาค่ะ ในการเยียวยาเราไม่ต้องรอให้ครอบครัวเปลี่ยน เพราะการเยียวยาไม่ได้เริ่มจากการให้อภัยคนอื่น แต่มันเริ่มจากการหันมาโอบกอดตัวเอง จินนี่อยากให้คุณฟังตรงนี้ดีๆนะคะ ต่อให้พ่อแม่ไม่เคยขอโทษเลยสักครั้ง ต่อให้ครอบครัวคุณยังพูดคำเดิม ใช้พลังงานเดิม ต่อให้เขายังไม่เข้าใจ ไม่เห็น ไม่รับรู้ความเจ็บของคุณเลย แต่นั่นไม่ใช่ข้อแม้ที่จะทำให้หัวใจของคุณจะต้องติดอยู่ตรงนั้นไปตลอดนะคะ การเยียวยาไม่ได้แปลว่าเราต้องรอให้ใครเข้าใจเรา แต่มันคือการที่เราหยุดส่งต่อความเจ็บปวดนั้นออกไปอีก แล้วค่อยๆเริ่มสร้างพลังงานใหม่ที่เราเป็นคนเลือกเอง มันคือพลังของความอ่อนโยนที่คุณสมควรได้รับ คำพูดดีๆที่คุณอยากได้ยินมาตลอด การมองเห็นตัวเองอย่างลึกซึ้งแบบที่ไม่มีใครเคยมอง แล้วค่อยๆใช้มันกับตัวเอง ทีละนิด ทีละลมหายใจ โดยไม่ต้องรอให้ใครเข้าใจก่อน เพราะหัวใจของคุณไม่จำเป็นต้องพึ่งคำขอโทษจากใครอีกต่อไป เพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ คุณสามารถหายดีได้ แม้คนที่ทำให้เจ็บจะไม่เคยเปลี่ยนเลยก็ตามค่ะ ต่อไปนี้เรามาเริ่มเยียวยาเด็กน้อยในตัวเราด้วยวิธีแรกนี้กันเลยค่ะ ให้คุณจินตนาการและเขียนจดหมายถึงตัวเราในวัยเด็ก จินนี่แนะนำนิดนึงค่ะว่าให้ทำเวลาที่คุณอยู่ในห้องหรือพื้นที่ปลอดภัยของคุณตามลำพัง ก่อนเขียนให้คุณค่อยๆหลับตา แล้วจินตนาการว่าเด็กวัย 5-8 ขวบคนนั้นกำลังนั่งอยู่ตรงหน้าคุณ ลองมองเขาให้ชัดๆ เขาดูเหนื่อยไหม เขาเคยพยายามมากแค่ไหน เขาอาจจะกำลังกัดฟันกลั้นน้ำตาไว้ ทั้งที่แค่อยากมีใครสักคนมากอด และบอกว่า หนูไม่ผิดเลยนะ แล้วตอนนี้ขอให้คุณเดินเข้าไปในจินตนาการนั้น คุกเข่าลงตรงหน้าเขา แล้วโอบกอดเขาไว้แน่นๆด้วยความรัก โอบกอดเด็กน้อยคนนั้นแบบที่ไม่มีใครเคยโอบกอดคุณมาก่อนเลย แล้วพูดกับเขาด้วยเสียงที่อ่อนโยนที่สุดในใจค่ะ หรือถ้าสะดวกให้คุณพูดออกเสียงเลยค่ะ ให้พูดว่า ฉันอยู่ตรงนี้แล้วนะ เธอเหนื่อยมามากพอแล้ว มันไม่เป็นไรเลยที่เธอร้องไห้ เธอไม่ต้องเก่งเพื่อให้ใครรักอีกต่อไป จากนี้ไปฉันจะรักเธอในแบบที่ไม่มีใครเคยรัก และฉันจะไม่มีวันทิ้งเธอไปไหนแน่นอน ฉันสัญญา แล้วค่อยๆลืมตาขึ้นค่ะ ในขั้นตอนนี้คุณอาจจะร้องไห้จริงๆ และจินนี่ขอให้คุณร้องออกมาเลยค่ะ ร้องจนกว่าจะหยุดร้องไปเอง ปล่อยตัวตามสบาย ไม่มีใครตัดสินอะไรคุณแล้ว มันคือกระบวนการปลดปล่อยพลังงานที่เก็บกดอัดแน่นอยู่ข้างในค่ะ จากนั้นเขียนจดหมายถึงเขา ตัวคุณเองในวัยเด็ก ไม่ต้องใช้คำสวย ไม่ต้องเรียบเรียงดีๆ เขียนจากหัวใจ เหมือนเขากำลังนั่งอ่านอยู่จริงๆ วันละแค่ 5 นาที พลังของการเป็นผู้ใหญ่ที่กลับไปกอดตัวเอง จะเริ่มส่งคลื่นพลังงานที่เปลี่ยนแปลงสนามพลังงานในชีวิตได้จริง งานวิจัยของดร.แดน ซีเกล จาก UCLA ชี้ว่าการจินตนาการและเชื่อมโยงกับอดีตอย่างตั้งใจ จะกระตุ้นสมองให้เกิดกระบวนการที่เรียกว่า Neurointegration หรือการเชื่อมสมองส่วนเหตุผลกับสมองส่วนอารมณ์เข้าด้วยกัน เมื่อสมองเชื่อมกันได้แบบนี้ ความเจ็บเดิมจะไม่กระตุ้นระบบประสาทซ้ำแบบเดิมอีก เพราะคุณไม่ได้อยู่ในอดีตแล้ว คุณอยู่ตรงนี้ และคุณคือผู้ใหญ่ที่กอดเด็กคนนั้นไว้ได้แล้วจริงๆ คุณได้ช่วยเด็กคนนั้นไว้แล้วค่ะ หลายคนอาจสงสัยและกลัวนะคะว่า ถ้าทำกระบวนการเยียวยาแบบนี้ แล้วเราย้อนกลับไปนึกถึงเหตุการณ์ลบๆในอดีต มันจะกลายเป็นการดึงดูดสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตตอนนี้หรือเปล่า แต่ความจริงแล้วไม่ใช่แบบนั้นเลยค่ะ และสิ่งที่จินนี่กำลังจะเล่าต่อจากนี้อาจทำให้คุณปลดล็อกความกลัวที่ไม่จำเป็นต้องแบกไว้อีกต่อไป การเยียวยาไม่ใช่การจมอยู่กับอดีต แต่คือการดึงพลังกลับคืนมาจากสิ่งที่เคยทำให้คุณแตกสลาย ในทางพลังงานเรื่องที่เราพยายามไม่คิดถึงนั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่ยังปล่อยคลื่นสั่นต่ำๆออกไปแบบเงียบๆตลอดเวลาแม้เราไม่รู้ตัว เปรียบเทียบเหมือนการปิดประตูห้องไว้ทั้งที่ข้างในยังมีไฟรั่วไหล ไฟนั้นจะร้อนอยู่อย่างนั้นจนกว่าเราจะเปิดประตูเข้าไป แล้วปิดสวิตช์ด้วยความเข้าใจ แล้วทำไมการเยียวยาถึงยกระดับคลื่นของเราแทนที่จะลดมันลง เพราะเมื่อเรากล้าย้อนกลับไปกอดตัวเราในวัยเด็ก เราไม่ได้จมอยู่กับความเจ็บ แต่เรากำลังเปลี่ยนความหมายของมันอย่างเป็นรูปธรรม การทบทวนอดีตพร้อมกับความรู้สึกปลอดภัยและเข้าใจ จะทำให้สมองเกิดการเชื่อมโยงใหม่ ซึ่งจะปลดล็อกปฏิกิริยาเครียดเรื้อรัง และคืนระบบประสาทให้กลับมาสมดุลอีกครั้ง แล้วเรามาดูในมุมมองของพลังงานควอนตัมบ้างค่ะ จักรวาลไม่ได้ตอบสนองต่อเรื่องที่คุณนึกถึง แต่จักรวาลตอบสนองต่อคลื่นความรู้สึกที่คุณปล่อยออกมา ดังนั้นถ้าคุณกำลังเยียวยาด้วยคลื่นของความเมตตา การให้อภัยตัวเอง ความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง พลังงานที่จักรวาลรับรู้เท่ากับพลังของการเติบโต ไม่ใช่พลังของความเศร้าเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะมันจะเป็นอารมณ์แบบว่า เด็กในตัวคุณรู้สึกตื้นตันที่ในที่สุดก็มีคนมองเห็นเขาแล้ว คนที่เขารอมานานในที่สุดก็ได้มาโอบอุ้มเขาไว้แล้ว และเขาปลอดภัย การเยียวยาไม่ใช่การกลับไปให้ความเจ็บปวดลากคุณลงอีกครั้ง แต่คือการกลับไปพาตัวคุณออกมาพร้อมพลังรักที่ไม่เคยมีใครให้คุณได้มาก่อน และในคลื่นที่อ่อนโยนที่สุดนั้น คือพลังที่ทรงพลังที่สุดที่จักรวาลจะได้ยินเสมอค่ะ และเราไปเข้าสู่วิธีที่2กันค่ะ ให้คุณโอบกอดตัวเองทุกคืน เหมือนคุณคือแม่ที่อ่อนโยนที่สุดของตัวคุณเอง การเยียวยาที่เรียบง่ายที่สุด แต่ทรงพลังที่สุดในเชิงพลังงานและสมอง คือการกอดตัวเองด้วยความรักโดยไม่มีเงื่อนไข งานวิจัยของดร.มาร์กาเร็ต พอล ผู้เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์กับตัวตนภายใน บอกไว้ชัดเจนว่า แม้แค่การวางมือเบาๆบนหัวใจ หรือกอดตัวเองอย่างอ่อนโยน ก็สามารถกระตุ้นการหลั่งออกซิโทซิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความรัก ความผูกพัน และความรู้สึกปลอดภัย และเมื่อออกซิโทซินหลั่งในขณะที่เราพูดกับตัวเองอย่างเมตตา ระบบประสาทจะเริ่มเรียนรู้ใหม่ว่า เราไม่ต้องรอให้ใครมารัก เราสร้างคลื่นความรักได้จากภายใน ก่อนนอนคืนนี้ ลองกอดตัวเองแน่นๆ แล้วกระซิบกับตัวเองว่า หนูปลอดภัยแล้วนะ วันนี้เหนื่อยมากเลยใช่ไหม ขอบคุณที่ยังอยู่ตรงนี้ ไม่ต้องเข้มแข็งตลอดเวลาก็ได้ ตอนนี้มีฉันอยู่ตรงนี้เสมอ เสียงนี้แม้จะเบามาก แต่จะค่อยๆซึมลึกเข้าไปถึง Limbic System ซึ่งเป็นศูนย์กลางของความรู้สึกในสมอง และเมื่อทำเป็นประจำ มันจะค่อยๆปรับคลื่นของความรู้สึกว่าตัวเองมีค่าให้สูงขึ้น ไม่ใช่เพราะใครมองเห็นคุณ แต่เพราะคุณเริ่มมองเห็นตัวเองอย่างแท้จริงเป็นครั้งแรกค่ะ ทุกครั้งที่คุณเลือกที่จะรักตัวเอง แทนพ่อแม่ที่ไม่เคยรัก หรือบางทีพ่อแม่อาจจะรักเราแต่ treat เราไม่ถูกต้อง treat เราไม่เป็น ทุกครั้งที่คุณพูดกับตัวเองอย่างอ่อนโยน แทนคำพูดร้ายๆที่เคยได้ยิน คุณจะไม่ได้แค่เยียวยาหัวใจของตัวเอง แต่คุณกำลังเยียวยาคลื่นของโลกใบนี้ไปพร้อมกัน พวกเราเชื่อมโยงกันทั้งหมด อย่าลืมนะคะ หลายคนเคยถามจินนี่ว่าถ้าครอบครัวยังเป็นเหมือนเดิมเลย แล้วเราจะเปลี่ยนอะไรได้จริงหรอ คำตอบคือได้ค่ะ และสิ่งที่เปลี่ยนจะทรงพลังที่สุด ไม่ใช่แค่ในระดับความคิดหรือพฤติกรรม แต่ลงลึกลงไปถึงระดับพลังงาน พันธุกรรม และความเป็นไปได้ของชีวิตทั้งรุ่นถัดไป เพราะในโลกพลังงาน ใครก็ตามที่เปลี่ยนคลื่นของตัวเองได้ก่อน เท่ากับว่าจะเปลี่ยนคลื่นของทั้งสนามพลังงาน แม้พ่อแม่จะยังพูดคำแย่ๆแบบเดิม แม้บ้านจะยังเหมือนเดิม แต่เมื่อพลังงานของคุณเปลี่ยน สนามพลังงานของครอบครัวก็จะเริ่มเคลื่อนโดยที่คุณไม่ต้องบังคับใครเลยค่ะ การที่คุณเลือกไม่พูดแย่ๆกับตัวเองอีก ไม่ใช่เรื่องเล็กเลยค่ะ แต่มันคือการหยุดวงจรของความเจ็บที่เคยถูกส่งต่อผ่านเสียงในบ้าน รุ่นแล้วรุ่นเล่า การที่คุณค่อยๆโอบกอดตัวเอง แทนที่จะโทษตัวเอง คือการปลดพันธะรหัสพลังงานเก่าที่ฝังอยู่ในเส้นเลือด และแทนที่มันด้วยคลื่นของความเข้าใจใหม่ที่อ่อนโยนกว่า และทรงพลังกว่าเดิม แม้คุณจะไม่มีลูก แม้คุณจะไม่ได้สร้างครอบครัวแบบใครๆ แต่ทุกการเปลี่ยนแปลงในพลังงานของคุณ จะส่งต่อเข้าสู่สนามพลังงานรวมของเผ่าพันธุ์มนุษย์ กลายเป็นคลื่นใหม่ที่เบากว่า ละเอียดกว่า และนำทางได้ลึกกว่าเดิม และนั่นแหละค่ะ คือการเปลี่ยนโลก โดยที่คุณไม่ต้องออกไปทำอะไรเลยนอกจากกลับมารักตัวเอง ในเชิงวิทยาศาสตร์ การเยียวยาสามารถเปลี่ยนพันธุกรรมได้จริง หลายคนอาจคิดว่าพันธุกรรมคือสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้ ถูกกำหนดมาแล้วตั้งแต่เกิด แต่ความจริงคือในสาขา Epigenetics หรือพันธุศาสตร์เหนือพันธุกรรม นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่ายีนของเราไม่ได้ถูกกำหนดไว้ตายตัว แต่มันตอบสนองต่อสภาพแวดล้อมทั้งภายนอกและภายในใจเราเอง ยีนคือสวิตช์เปิดปิดตามพลังงาน ในร่างกายของเรามียีนหลายพันตัวที่เปิดหรือปิดตามสิ่งที่เรารู้สึกและประสบ เช่น ถ้าเราอยู่ในภาวะเครียดเรื้อรัง หวาดระแวง หรือถูกทำให้รู้สึกไร้คุณค่าอยู่บ่อยครั้ง ยีนที่เกี่ยวกับภูมิคุ้มกันจะถูกกด ฮอร์โมนความเครียดจะถูกผลิตมากเกินไป และร่างกายจะตกอยู่ในภาวะเตรียมเอาตัวรอดตลอดเวลา แต่ในทางกลับกัน ถ้าเราได้รับการดูแล เยียวยา และรู้สึกปลอดภัยจากภายใน สภาพแวดล้อมของเซลล์จะเปลี่ยน และยีนที่เคยปิดจะเริ่มเปิดใหม่ด้วยรูปแบบที่ดีขึ้น สมดุลขึ้น การเยียวยาเท่ากับการเปลี่ยนสนามพลังงานของเซลล์ กระบวนการง่ายๆ อย่างการกอดตัวเอง การจินตนาการถึงตัวเองในวัยเด็ก หรือแม้แต่การเปลี่ยนคำพูดในใจจากการพูดโทษตัวเอง มาเป็นเข้าใจตัวเอง สิ่งเหล่านี้จะส่งคลื่นความรู้สึกใหม่ๆ ไปกระตุ้นระบบประสาทส่วนกลาง และสมองของเราจะตอบสนองด้วยการหลั่งสารแห่งความปลอดภัย เช่น ออกซิโทซิน ฮอร์โมนแห่งการเชื่อมโยง ความสุขความรัก และเซโรโทนิน ฮอร์โมนแห่งความสงบ ซึ่งจะส่งผลโดยตรงต่อระดับเซลล์และการทำงานของยีน มีงานวิจัยที่ยืนยันว่าพลังงานสามารถเยียวยา DNA ได้ ดร.เรเชล เยฮูดา นักวิทยาศาสตร์จาก Mount Sinai School of Medicine ศึกษาเด็กที่เกิดจากพ่อแม่ที่เคยรอดชีวิตจากโฮโลคอสต์หรือสงครามฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ และก็ได้พบว่าแม้เด็กเหล่านี้จะไม่เคยอยู่ในเหตุการณ์นั้น แต่ยีนของพวกเขาได้รับอิทธิพลจากความเครียดเรื้อรังของรุ่นก่อนอย่างชัดเจน แต่เมื่อทำการบำบัดจิตใจและเยียวยาร่างกาย ยีนเหล่านั้นเริ่มแสดงออกในรูปแบบที่ปกติมากขึ้น เหมือนร่างกายค่อยๆเชื่อว่าตอนนี้ปลอดภัยแล้ว และยีนไม่ต้องอยู่ในโหมดป้องกันตัวเองอีกต่อไป ความจริงก็คือพลังงานของคุณส่งต่อได้เกินกว่าที่คิด การที่คุณเลือกให้อภัยตัวเอง การที่คุณหยุดพูดจาร้ายๆกับตัวเองเหมือนที่เคยได้ยินมา มันไม่ใช่แค่การทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น แต่จริงๆแล้วมันคือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างพันธุกรรมภายในตัวคุณ และยังสามารถส่งต่อสนามพลังงานใหม่ให้กับคนรอบตัว รวมถึงลูกหลานในอนาคต หรือแม้แต่คนที่คุณรักด้วย พลังของการเปลี่ยนแปลงไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะเปลี่ยนโลกทั้งใบได้ไหม แต่อยู่ที่ว่าเรากล้าเปลี่ยนสนามพลังงานภายในตัวเอง แล้วส่งมันออกไปไหม เพราะฉะนั้นถ้าคุณคือผู้ถูกเลือก คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อมีชีวิตที่เรียบง่ายเหมือนใคร แต่คุณพิเศษค่ะ คุณเกิดมาเพื่อเป็นคลื่นลูกแรกที่กล้าแตกต่างจากคลื่นเดิมของครอบครัว มันก็เพื่อการยุติคลื่นของความเจ็บปวดที่เคยส่งต่อกันมาไม่รู้จบ หยุดวงจรของการลงโทษตัวเอง และการรอคอยคำขอโทษที่อาจไม่มีวันมาถึง เพื่อกลายเป็นรากฐานใหม่ของสนามพลังงานที่เต็มไปด้วยความรัก ความปลอดภัย และการเข้าใจอย่างไม่มีเงื่อนไข คุณคือบรรพบุรุษของสายพลังงานใหม่ คุณคือนักเปลี่ยนสนามพลังงาน และคุณคือผู้กล้าที่จะไม่ส่งต่อความเจ็บปวดให้ใครอีกเลย เพราะคุณรู้ว่าไม่มีใครต้องเจ็บเหมือนกับที่คุณเคยเจ็บ ไม่มีใครต้องเดินหลงทางในความมืดแบบที่คุณเคยเดินผ่านมา และในวันหนึ่ง หัวใจที่แตกสลายของคุณจะกลายเป็นประตูแห่งแสงสว่างที่ใครหลายคนจะเดินผ่านแล้วรู้สึกว่าฉันปลอดภัยแล้ว เพราะคุณเคยเจ็บ คุณจึงเข้าใจ เพราะคุณเลือกที่จะรัก โลกใบนี้จึงเริ่มเปลี่ยนไปทีละนิดค่ะ โลกใบนี้จะรักคุณ ถ้าคุณดูมาถึงตรงนี้ จินนี่อยากให้คุณรู้ค่ะว่า คุณไม่เคยต้องเดินลำพังเลย คุณอาจเคยคิดว่าความเจ็บปวดทำให้คุณแหลกสลาย แต่จริงๆแล้วมันคือจุดเริ่มต้นของพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในตัวคุณ วันนี้ถ้าคุณพร้อมจะเป็นแสงในครอบครัวที่มืดมนมานาน พร้อมจะรักตัวเองแทนคนที่ไม่เคยทำได้ พร้อมจะหยุดส่งต่อความเจ็บปวดและเริ่มสร้างคลื่นใหม่ด้วยหัวใจ ลองคอมเมนต์บอกจินนี่หน่อยค่ะ ว่าคุณจะเริ่มต้นกอดตัวเองแบบไหนในคืนนี้ ถ้าคุณอยากเรียนรู้การเปลี่ยนแปลงพลังงานของตัวเองให้ลึกขึ้น ผ่านศาสตร์ของควอนตัม พลังจิตใต้สำนึก และการเยียวยาภายในอย่างแท้จริง กดติดตามช่อง Ginny Loves Wisdom แล้วกดกระดิ่งไว้เลยค่ะ และถ้าหัวใจของคุณบอกว่าอยากสนับสนุนพลังงานของจินนี่ สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือสมัครสมาชิกบ้านแห่งจิตวิญญาณได้นะคะ จินนี่ตั้งใจส่งพลังงานดีๆให้กับสมาชิกทุกคนทุกวันผ่านบทความค่ะ สุดท้ายนี้ จินนี่อยากให้คุณรู้ไว้เสมอว่า คุณไม่ได้เหนื่อยฟรีเลยนะคะ เพราะทุกครั้งที่คุณเลือกใช้ชีวิตในคลื่นสูง แม้จะเหนื่อยบ้าง แม้จะรู้สึกโดดเดี่ยวบ้าง แต่จริงๆแล้วจักรวาลกำลังเปิดประตูรางวัลที่ยิ่งใหญ่ให้กับคุณอยู่ รางวัลของผู้ถูกเลือกไม่ใช่แค่ความสงบในใจ แต่คือชีวิตที่เบา ง่าย สบาย และเกินจินตนาการ มันคือชีวิตที่คุณไม่ต้องไล่ล่าอะไรอีก แค่เป็นตัวเองในพลังงานที่แท้จริง และสิ่งดีงามจะวิ่งเข้ามาหาคุณแบบไร้แรงต้าน คุณเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตแบบนั้นค่ะ ชีวิตที่มีทั้งความรัก ความมั่งคั่ง ความหมาย และความมหัศจรรย์ ทั้งหมดนี้มันจะมาตอบแทนพลังงานที่คุณเลือกปล่อยออกไป ถ้าคุณไม่ได้ฝึก ไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย คุณจะเหมือนคนที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง แล้วแป๊บเดียวเงินก็หมด เพราะเขาไม่มีความสามารถในการบริหารเงินนั้น ไม่มีความสามารถในการรักษามันไว้ได้ และนี่คือเหตุผลที่ทำไมเราถึงต้องเรียนรู้บทเรียน จินนี่อยากให้เคลียร์กันตรงนี้ แล้วก็ถ้าคุณกำลังโทษโชคชะตาอยู่ ถือว่าผิดทางนะคะ เพราะจินนี่เห็นหลายคอมเมนต์ที่เข้ามาบ่นโทษโชคชะตา ทำไมต้องเลือกฉัน ทำไมต้องเลือกฉัน จินนี่ถามอีกที คุณเลือกที่จะมีความสุขไหม ถ้าคุณเลือกที่จะมีความสุข คุณต้องเปลี่ยนค่ะ คุณต้องเปลี่ยน mindset มุมมอง เปลี่ยนพลังงาน แล้วทุกอย่างจะเปลี่ยนตาม ด้วยรักและปรารถนาดีนะคะ ขอปัญญาจงสถิตอยู่กับท่าน May wisdom be with you.